สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมู เจ โอ ทู Official นะคะพี่น้อง ตอนนี้เจ๊หมูอยู่ที่หน้างานนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะอำเภอกุดบากนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะพี่น้อง อยู่หลังตลาดสดอ่ากุดบากนะคะ นี่เป็นบรรยากาศหน้างานค่ะพี่น้องเพิ่นซื้อตั๋วซื้อบัตรกันอยู่เนาะ นี่ ตอนนี้เริ่มทำการแสดงแล้วนะคะ สำหรับสกลนครมื้อนี้ กับ อ่าผู้จัดนะคะเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ กับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะพี่น้อง เนี่ยค่ะ วันนี้เจอกันนะคะ เราจะถ่ายคลิปช็อตเด็ดๆนะคะลงให้พี่น้องในเบิ้งน้องกันนะพี่น้อง ฝากติดตามนะคะ เมื่อกี้เจ๊มุกอะไปเข้าวัดมาแล้วปั๊มมือแล้วเรียบร้อยนะคะก็เลยออกมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ้ง นะคะ ไปทำการแสดงแล้ว เนี่ยค่ะพี่น้อง บรรยากาศหน้างานนะคะ คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะคะ นะคะคนก็เริ่มมาเยอะแล้วนะคะ เริ่มทยอยมานะคะ
ลาถาผมพนมน้อมศรัทธาแฟนทุกท้องที่ด้วยจิตใจยินดี ก็ได้มีนอทุกหอนขอพรแก้วไอ้ทรงผล
อ่าหน้างานนะคะพี่น้องมื้อนี้ร้อยยี่สิบนะคะ
พวงคำสันลื่นล้น นอ ลื่นล้นออกมาเบิ่ง
หน้างานที่ อ่าสกลนครนะคะอำเภอกุดบาก
เบิ่งแรงใจ อย่าได้มีความทุกข์ให้มั่งมี
นี่แหละค่ะบรรยากาศ
น้องเงินล้านไผนิทานในตอนต้นยังบ่สับสนในเขาเรื่อง กล่าวถึงพระจอมเมืองทรงนครถิ่นกวางกวางเสืออยู่นาง ยังมีแก้วคาลำนอ
นะคะ คนก็เริ่ม
คาลำเมียเมีย
หลั่งไหลมานะคะ
ไม่สี ปทุมเกสรเทว
นี่เพิ่นก็ลางคนเพิ่นก็
ีเมียนกเคียงสอน
แวะหาหยังกินนะคะ
ในตอนนี้พ่อแม่ ตัวฉันเป็นเมียเจ้าน้องในป่า น้องตัว
เพิ่นก็นั่งท่าหมู่ค่ะพี่น้องเพิ่นนั่งท่าหมู่อยู่หน้าเวทีหน้า ของเข้าบัตรซื้อตั๋ว
สุขหัวใจ บ่ทุกข์หอนในตอนนี้จึงฟัง ลูกได้ ออกจากบ้านไปหาเที่ยวเรียนวิชา เพื่อสิมาปกครองสืบนครนอเมืองบ้าน เพกันนั่งลำบ่เห็นเขียนน้องของเออ
คนก็เริ่มมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยว
และใจขันน้อทางขันข้างนี้ อยู่จังไง ได้ละน้อ โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ยละนา
สมมาคารวะไว้ประชาไทยทุกๆท่าน ผู้เป็นเกียรติในงานฟังนิทานมือดีกวีแต่งแต่งมาองค์สุทัศน์ทางฟ้าเงาแผ่นนครหลวงปทุมเกศรวิหารอยู่เสวยเพียงทาง
เพคะพระองค์
ส่วนว่าสองกุมารเจ้าไก่เมืองไล่ประเทศเพื่อไปหารอบรู้วิชาสู่ต่อมารเรามีนามอยู่แล้วว่าองค์พระเจ้าสุทัศน์กษัตริย์ของเมืองรัตนานี่กับมเหสีของเฮาคู่บุญบารมี
เห็นบ่พี่น้องเพิ่นก็
ส่วนว่าสองกุมารเท่าน่ะไปลำเรียนวิชาตั้งแต่หลายปีแล้ว
เริ่มมาเรื่อยๆนะคะ เริ่มมาเรื่อยๆนะคะ
ป่านนี้คือสิสำเร็จแล้วเราพอน้องนะพี่น่ะคิดฮอดลูกหลายหลายเดือนเนี่ย
แม่และเพคะพระองค์เพราะว่าลูกของเรา มีสติปัญญาและช้างที่ดีเพคะพระองค์อามา
พระเจ้าค่ะ
ตอนนี้น่ะลูกของเราอยู่กินจังใดเราคิดถึงลูกเลยเด้เดี๋ยวตอนนี้นะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ทั้งสอง หม่อมฉันได้ยินชาวประชาชาวโลกมาว่าพระโอรสทั้งสองน่ะเดินทางกลับมาถึงเขตพระมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ลูกของเรากลับมาแล้วแต่ตอนนี้ลูกของเราอยู่ใส่กัน
อากาศเย็นพี่น้องอากาศอากาศดีนะคะ อากาศเย็นๆเดี๋ยวสิต้องไป แต่ว่า อ่านมันเย็นมาเป็นบาทอันเจหมูอะย่างดูแล้ววันนี้เหงื่อออกเต็มหลังอยู่ ค่ะ เมื่อคืนเห็นเอ่อพี่เอ่อคุณแม่นะคะคุณแม่เพิ่นมาจาก อ่าภูพานเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาจากภูพาน มากันหลายคนเลยค่ะเมื่อเมื่อกี้ที่ไลฟ์สดแล้วก็ถามเพิ่นเนาะเพิ่นบอกว่าเมื่อคืนฝนตก ค่ะมื้อนี้มันก็เลยอากาศเย็นๆว่าซั่น
เสียใจ
เมื่อคืนฝนตกมื้อนี้ก็เลยอากาศเย็นๆแล้วว่า
สะ น้อง
แต่ว่าก็ดีค่ะเจหมูชอบอากาศแบบนี้
น้ำตาน้อง
แต่ว่าเจหมูย่างดูโพดเหงื่อออกพอดี เหม็นสงสัยสิได้ไปเปลี่ยนเสื้อในรถนะคะ
ให้เศร้า ลาง
เนี่ยค่ะพี่น้อง
ละไอายเป็นห่วงเอวบาง ยันขึ้นร้อนคิดสั่นยันเป็นบ้าพวงบ่เศร้า
นี่เพิ่นก็ย่างมานี่ค่ะเพิ่นก็เริ่มลังมาแล้วพี่น้องนี่
ละคนรูปรอเขาปากเรา
นะคะ เพิ่นก็มาเป็นแก๊งเลยค่ะ
วันเขาใส่ดอกไม้
<laughs> มาเป็นแก๊งมาเป็นกลุ่ม
ดูกันเพียงผิวเผิน
อ่านี่คุณแม่เพิ่นก็มา
เจ้าเปิดเลยเอ้ย
คนหน้างานบ่ค่อยออปานใดนะคะ เพราะว่า อ่า เขามาแล้วเขาก็เข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มทำการแสดงแล้วตอนที่เจมดถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะ
สมบทบาทพระอภัยมณีคำคืนนี้มอบหมายหน้าที่กับพระเอกคอนแคนนันทภู
เนี่ย บางคนที่เพิ่นยืนอยู่นี่ก็เพิ่นท่าหมู่อยู่นะคะ
ส่วนศรีสุพรรณมอบหมายหน้าที่กับพระเอกเจ๋งเด้งดาวเหนือ
คือจั่งพี่สองคนนี้ที่เพิ่นนั่งเก้าอี้เนี่ยเพิ่นไปแล้ว
วัดดี้ทวีศักดิ์สวมบทบาทเป็นประสานพระรอง
นะ เมื่อกี้เพิ่นนั่งว่าท่าหมู่หมู่มาแล้วไปแล้ว
หยุดเสียใจเถิดน้อง
เพราะว่าเพิ่นซื้อบัตรแล้วนะคะ เพิ่นตั้งเก้าอี้นั่งท่าหมู่อยู่ว่าหั่น
น้องหยุดเถิดนะอย่ามัวซึมเศร้า คนนรูปหล่ออ่อนหวานคงรู้ชั่วคราวเถิดใจเราอดอ่อนบนเขาลวงโลก
นี่แหละค่ะพี่น้อง หน้างานนะคะ
ไป
สาวน้อยลำเพลินโชว์หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ที่
เขาหลอกน้องหลอกพูด ให้ความหวังหน้ามนต์ยากจนไล่เธอตายใจ
อ่า ตลาดสดนะคะ หลังตลาดสดกุดบากนะคะอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนค
สอยแหวนเงินทองพร้อมค่าดองเตรียมยกให้เธอดาวใจมอบกายให้เขาทันที
ร กับ เต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะเนี่ย ผู้จัดของเฮา
ผู้ที่แล้วแต่ลุกตก
อ่ามาให้กำลังใจกันหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้
บางสองยามเจ้ามากลับมาบ่อุ่นบ่เศร้าน้องสุดหาหัวแอมย้ำสุขบ่เห็นเลยคนทุกต่อไปไปพุ่นเขาไปพุ่นก็อาศัยก็เพียงอารมณ์เจ้าเล่นสื่อมาส่วนสื่อบ่คืออีกเศร้าหลัง
เดี๋ยวอีกจักหน่อยถ้าดึกๆคนหลายๆเดี๋ยวเจหมูไทย เก็บเป็นคลิปบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะคะ ลงในช่องนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นเธอน้ำตาเมื่อลอย
ฝากติดตามนะคะ แล้วก็
สงสา รแล้วก็ยิ่งเศร้าเสียใจหยุดเถิดน้ำตาคิดว่ามีที่อภัย
กดไลค์กดแชร์ให้กับ เจ๊หมู นำแน่เด้อพี่น้องเด้อเจ๊หมูเจ โอ ทู Official ค่ะ อ่า
เวลาไม่สายคนยัง
นี่ล่ะคือจังนี่ล่ะจังได้มาในงานนี่ก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะคะ
ผู้ชายคนนั้นเขาเพียงลวงเล่น
เพราะว่าพี่น้องเขาก็
ทำเธอเสียเส้นแล้วเพ่นไปไกลไม่หัน
หลั่งหลาย กันมาหลาย พี่น้องสกลนครเฮา
เขาคงไม่ใช่ผู้ชายหัวใจแท้จริงน้องสามหยุดเธอจอมควันเสียใจน้องไม่
อ่า มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะพี่น้องเนาะ
ให้
อ่า มาม่วนมาซื่นนำกัน
หยุดสุขให้อย่างนอนอ
อยู่ที่หลังตลาดสด
ของเจ้านั้น
กุดบากเนี่ยแหละค่ะ
ว่าครูสอนเด้อพักทนไปหน้าอย่าคะนิ่งห่วงทุกสิ่งท่ากับบ่ถือเรื่องทุกสิ่งท่ากับบ่ถือมันบ่คือกับใจยักหัวใจไปสุข
พอเริ่มทำการแสดงแล้วคนก็เริ่มจะบ่ออหน้าแล้วนะคะเริ่มจะเข้าไปทางในแล้ว
ให้เศร้า
อ่า สำหรับ อ่า คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เจ๊โมก็ขอ อ่าลง
ขอบคุณคุณแม่ครับ
ปิดคลิปไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้ามีหยังน่าสนใจ มีหยังเป็นช็อตเด็ดเจ๊โมจะถ่ายลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอ้ย